กันครับอันนี้นะครับหลักประกันเราก็ใช้ ใช้สมุดบัญชีเงินฝากเนี่ยนะครับในจำนวนเงินห้าแสนบาท เท่าเท่ากับเท่ากับคดีของของสามีครับผมท่านก็อนุญาตให้ประกันโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ได้ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกจำกัดสิทธิ์ออกนอกประเทศครับผม
แพทปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยหรือเปล่าคะ
สามารถเดินทางได้ ครับใช่ครับในในเนื้อคดีเราปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตอนนี้ก็ส่วนข้อสงสัยของเจ้าพนักงาน เอ่อเหลือประเด็นอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆครับใกล้ใกล้จะ ถ้าอดทนอีกสักระยะหนึ่งน่าจะ น่าจะน่าจะได้ยินข่าวดี
นัดครั้งหน้านี่เรียกว่าเป็นนัดอะไรยังไง
เออคือต้องเรียนกลับไปอย่างนี้ว่า น้องเนี่ย แกทำรายการบัญชีปีหนึ่งเนี่ยครับหกร้อยยี่สิบสองรายการ แล้วที่ติดปัญหาอย่างที่เราพวกเราทราบว่าติดปัญหาสิบแปดรายการ คิดอยู่ประมาณสักสามเปอร์เซ็นต์ของทั้งปีอะครับแล้วถามว่าวันนี้ทำอะไรวันนี้ไปซื้ออะไรบางทีมันจำไม่ได้ อันนี้ครับแต่ก็ เราก็พยายามจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนำเสนอพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันสองวันนี้ครับน่าจะน่าจะเรียบร้อยครับผม
ความรู้สึกมันโล่งไหมครับแพท
ก็ดีค่ะ ค่ะ อันอันนี้ในในเรื่องของรูปคดีทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวแพทขออนุญาตให้พี่โจทนายแพทเป็นคนตอบนะคะแต่ว่าถ้าถ้าถามวันนี้คือเราก็ดำเนินตามที่ เจ้าหน้าที่หรือว่าให้ความร่วมมือแบบเต็มที่อะค่ะแบบเท่าที่เราจะทำได้เต็มที่แล้วอะค่ะนอกเหนือจากนี้หรือว่าถ้าจะถามในเชิงของกฎหมายหรืออะไรต่างๆแพทรบกวนพี่ๆถามถามทนายแพทดีกว่าเพราะว่าแพทไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ไม่ไม่ได้เก่งเรื่องนี้อะค่ะ
สภาพจิตใจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รอตอนนี้ค่ะรอเสร็จจากตรงนี้แพทจะกลับไปเลี้ยงลูกแล้วค่ะ
ติดตามข่าวความบันเทิงได้ในเว็บบ้าบิน ดอท คอม นะคะ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ ไม่งั้นจะพลาดข่าวแซ่บๆนะคะ